ไม่ร้องแล้วตบไม่ถูก
ตบไปเรื่อย หรือหรือยังไงเอาเอาที่ถนัดเอาที่ถนัดเอาที่ถนัด
ดวงใจช้ำรัก
ลองซ้อมก่อน
เอาที่ถนัดก่อน มันมันแค่นี้เอาล้อก่อนนะใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว ทีทีเดียว เรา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 เริ่มตบตรงหลังเขาเปลี่ยวได้ใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว ทีทีเดียวแต่ว่าอกหัก
ดวงใจช้ำรั
อ่า
ก
อ่า
ท้ายค่ะ
ร้องแล้วพี่ตบละ
ถูกก่อน
อ่าขายถูก
กัน
อะไรถูกแล้วนี่
ร้องด้วยกัน ร้องด้วยกันแล้วพี่ตบ
อ่าเฮ้ยไม่มือเรามันต้องโตเพราะมือเราว่าง
มันก็คือหนึ่งสอง
ที่คอนี่ เออนี่แหละคอ
อ่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองอยู่แค่เนี้ย แต่เราตบหลังคำว่าเปลี่ยวมันจะพอดีขึ้นต้นใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีทีเดียวแต่ว่าอกหักนั่นแหละ
ดวงใจช้ำรัก
ดวงใจช้ำ ลูกก็ขายถูก
เอาเนี่ยหลบมือได้หลบมือได้
ฮู ฮูฮูใครจะซื้อหัวใจเปล่าเปลี่ยว มีทีเดียวแต่ว่าอกหักเออ ดวงใจช้ำตา ขายขาดฮู
เอาเลยไม่ต้องสนใจหรอก
ฮูฮูแล้วก็พอจบนี้ก็ตะโกนแล้วตะโกนแล้ว
อ้าว
ผม
มานั่งด้วยกันสิมาร้องเพลงด้วยกันสิ
มันร้องเลย
มานั่งด้วยกันสิ
อ่าทางนู้นตอบ
นั่งด้วยกัน
อ่ามานั่งด้วยกันก่อนมานั่งด้วยกันสิ
มานั่งด้วยกันสิ
อ่า
พักขา
หารู้
แล้วต้นไปเขียนต่อตรงนี้ต้องร้องอีกท่อนท่อนไหนยอมได้
แล้วก็ไปเขียนต่อ อืม
อะไรนะ
นิดเดียว
ใคร
ได้ไหมแดงเดียวเอาไป เชิญเชิญเลยเว้ย